วัสดีครับ ผมหนุ่มลองเวล ไม่ต้องเสีย self หากเลือกผมให้บริการ เชื่อมเกินร้อยกระผมทนทาน ไม่ต้องรำคาญเครื่องไม่นอกคามือ
พูดจริงๆ หรือหนุ่มลองเวล อย่าให้เสีย self มีอะไรมารับประกัน
พิสูจน์จริงกว่า9สถาบัน เครื่องใช้แข่งขัน ระดับประเทศไทย
แล้วบริการนั้นเป็นยังไง สะดวกทันใจ หรือช้าเป็นเต่า
โอ้รับรองบริการฉับไว รวดเร็วทันใจ ไม่ต้องเสียงาน
บอกได้เลยว่าไม่ลังเล คงต้องเทใจ เลือกใช้ลองเวล
ยินดีครับให้ผมรับใช้ ขอรับรองได้คุณภาพทนทา
ลองเวล คุณภาพทนทานบริการสุดยอด
น
พัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง